เฮ้ยสวัสดีจ้าอ้าวเจ๊ดำนำพาอีกแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วของไทยลีกฤดูกาลนี้ที่เจ๊ดำก็มีโอกาสได้ไปพากย์กับเขาด้วย ดูกันอยู่บ้างใช่ไหมอ่าขอบคุณมากเลยนะอีพวกหอยหลอดทั้งหลายนะ เดี๋ยววันนี้ไปดูวันนี้จะมีการไลฟ์ก่อนเกมก็จะรวมนักพากย์ตัวแบบ top top คิดเอาเองนะว่า top อะ <laughs> จะอยู่ในรายการด้วยไลฟ์ก่อนเกมแล้วก็จะปิดฤดูกาลไปด้วยการสำหรับไทยลีก สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะนี่กำลังออกจากบ้านแล้วเดี๋ยวแวะ ซื้อชาเย็นที่หมู่บ้านนิดนึงนะ อืม
โทษทีวันนี้จอดไกลสวัสดีค่ะ
ๆดีครับโอ้ยไม่เป็นไรเลยครับ
พอดี
สบายมาก
เห็นเสื้อขาวก็เลยไม่เอาน้ำแข็งกลัว
<laughs> ดีนะจ๊ะเดี๋ยวกลัวมันหก
แต่เมื่อวานไม่หกใช่ไหมโซดาขอบคุณค่ะ
ไม่หก ขอบคุณครับ
กลัวเห็นเสื้อขาวแล้วรดน้ำแข็งเลย
นี่ เรียบร้อยยี่สิบบาท กินทุกวันนะ ใกล้แล้วล่ะ ใกล้เป็นเบาหวานแล้วล่ะ โอเค พร้อมลุย ไปทำงานกันวันนี้ เย้ เนี่ยเดี๋ยวฉันจะผ่านตรงที่ฉันอุ้มไอ้วัวกลับบ้านแม่มันก็จะอยู่แถวนี้แหละแถวโค้งเนี่ยแล้วพี่น้องมันก็โดนรถทับตายไปหลายตัวมาก อ่ะไปไหนละแม่มัน เนี่ย อันนี้คือมันอยู่ตรงแถวนี้ เนี่ยแต่ไม่รู้หายไปไหนวันนี้ เออ ใส่ไปวิ่งเล่นที่ไหนสักอย่างอะไรนะ แวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนดีกว่า เอา เกี๊ยวหมี่ต้มยำครับ
จ้ะไม่มีต้มยำพิเศษไหมจ๊ะ
พิเศษครับ
ได้ค่ะเชิญจ้ะ
ครับ แวะซื้อของฝากให้ ทีมงานเหมือนเดิม เอา อันนี้สองอันนี้สองจ้ะ แล้วนี้อย่างละหนึ่ง
น้ำจิ้มราดหรือย่าง
แยกจ้ะ ครับ ดีครับ ครับ ของฝากครบถ้วนเรียบร้อย แม่สวัสดีจ้า
ดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
มาเร็วเลย
มาเร็วเลยวันนี้มีอะไรกินเนี่ย
วันนี้มีข้าวผัดกะเพราปลาทูแล้วก็อะไรอ่ะผัดกะเพราไก่แล้วก็มี
โอ้โห กะเพราไก่ เฉียบเลย
ผัดเผ็ดหมูป่า
อ๋อ มีลูกชิ้นด้วยไหมมีอะไรช่วยถือไหม
ไม่เป็นไรลูกไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา เป็น ทีมสวัสดิการของเซนที่ เบอร์หนึ่งมากของกินเพียบ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าดีจ้าดีจ้า
อันนี้คือถ่ายเหรอครับผม
ทายยูทายยู
ถ่าย vlog เหรอครับ ถ่าย vlog อ่า
อ่าถ่ายวอล์ก
เร็วๆเจ๊ดำอยากเล่น
อยากอยากเรียกอะไรอ่ะ
เนี่ยพอมีกล้องแล้วก็อย่างเงี้ยพอมีกล้อง โอ้พระพาแซ่มีกล้องแล้วต้องเอาแล้ว เออซอฟต์บวยต้องเอาแล้วมีกล้องแล้วเนี่ย โอ้มีกล้องแล้วไม่เล่นทุกทีเลย
ทำไมไม่โทรบอก
โอ้โอ้ตายแล้ว
นัดกันก่อนก็ได้ ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิเออเบสิกนี้ไปก่อน
เจ๊ดำมารถอะไรคะ
รถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์อีซูซูซูกิ ไม่รู้แหละลงทาง
มาเรือด้วยหรือเปล่า
พอก่อนเอาแค่รถก่อนหายใจไม่ทัน นี่แหละทีมงานติ๊งต้องทุกคนนะที่เนี่ยไม่ต้องห่วง เป็นคนที่จริงจังในการทำงานมากๆสุดยอดนี่คือดาวรุ่งของฟุตบอลไทยในวงการนักพากย์และกูรู
แต่ว่าวันนี้แบบรู้สึกแบบตื่นเต้นนิดนึง
ทำไมอ่ะ
คือเจ๊ดำไม่ได้แต่งหน้าไงแล้วตัวเองแต่งหน้ามาคนเดียว ดูคิ้วดิ
หน้าแม่งผ่องมาเลย
ดูคิ้วดิ นึกว่า
ลักษณะจะให้เมียแต่งให้ดูตรงแล้ว
นึกว่าพี่มอสสวัสดีพัน มาคิ้วเข้มมาเร็วนี่ สรุปว่าที่นี่เขาไม่มีใครแต่งหน้า
เผื่อพี่เปล่าเผื่อพี่เปล่า
นี่ไงของเธอเหมือนเดิมแหมแบบหลังๆช่วงหลังพอมาทำไทยลีกใส่เสื้อไทยลีกอะไรก็ไทยลีกไปหมด
กักไงไม่รู้เขาจะแต่งตัวอะไร ใส่ไทยลีกมารอดแน่ๆได้เข้ากับทุกคนได้
ไม่ไม่ได้ห่วงเข้ากับคนอื่นหรอกเข้ากับเซนส์ได้ได้เยอะ
ใช่มันมีตาไทยลีกรอดไปไหนก็รอด
ก่อนหน้าก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าใส่เสื้อแมนยูนี่มาภาคไทยลีกด้วยใช่ไหม
ตลอดตลอด
ใส่แมนยูได้ไหมพี่
ใช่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  นี่ฮะจะไม่มีเสียงใสๆของพวกเราทั้งหมดไม่ออกกล้องด้วย
นี่ แม่ไม่ออกกล้องด้วยนี่นี่สวัสดิการของเราแม่นี่เฉียบมาก
ครับ
ของกินดีตลอด
เห็นมองแม่เป็นตู้กับข้าว
ไม่ใช่ ไม่ใช่หุ่นแม่เขาหมายถึงว่าเวลาเราเจอแม่ที่ไรได้ของกินตลอด
เห็นหน้าเป็นแบบไข่ดาว
อ่า
ใช่
พี่โบน้ำอะไร
เหมือนเดิมก็ได้ครับ
น้ำโอตินเย็น
โอนติน
เหมือนเดิมเรียนซี่โซดาน้ำเหมือนเดิมเนาะ
เอาเลยเหรอ
ตินสกอต
จะไม่สี่โมงเลยนะ
นี่ฮะคุณเจวรปัตรฮะคิดใจโค้ง
ใช่ครับ
และหมาของเขา
เวเดอร์ลูก
เวเดอร์ลูก
ดูแลเจ๊ดำหน่อยลูก
เวเดอร์กินหนมไหมเอาไหม
อันนี้บัญชี
นี่มาแล้ว
เออเดี๋ยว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 ลูกโอ้โห
นี่เวเดอร์
ไปทุกที่เดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยวพี่ต้าทำงานอยู่ลูก
โอ้โหเป็นไงสั่งได้ทุกอย่าง
เด้อ เด้อนั่งลงดีนั่งลงก่อนนั่งลงโชว์เจ๊โชว์เจ๊ดำก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนโอเค
นั่งลงเร็ว นี
ขอมือขอ่มือเขาหน่อยขอมือหน่อยเออสวัสดีครับก่อนโอเคโอเคโอเคไปไป
นี่ เก่งมาก
เก่งมากเก่งมากลูกไป ไปไป จะเอาขนมใช่ไหมไม่จะเอาขนมจริง
เวเดอร์ เวเดอร์ นี่มีของรางวัลด้วย นี่ ผู้ชายคนนี้นี่บุคลิกอ่อนโยนนะฮะแล้วก็ยังโสดด้วยที่สำคัญนะ หนุ่มๆคนไหนชอบแบบพี่เจก็ติดต่อพี่เจได้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาสาวๆเหรอ
เอาแล้วสาวๆโทษทีโทษที
ที่เวลางานคุณคุณไม่เคยชวนผมไปนะ มึงไปก่อนเลย
แต่ก่อนหน้านี้ใช่ชวนเตะบอลหลังไม่เอาแล้วบอลเบอร์ไม่เอาแล้วเอาทางนี้ดีกว่านะ
ไม่เอาเก็บบอลเก็บเลย
ได้เลยได้เลย ก่อนเกมก็วันนี้รวบหมดแปดคู่เตะหกโมงเย็น
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Preview Live ก่อนเกมโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบต่อยี่สิบเอ็ด
อ่ะฤดูกาลนี้ใครทำแฮตทริกเป็นคนแรกนะครับในฟุตบอลไทยลีกของเรานะฮะ
คุณใบ้หน่อยดิคุณใบ้คุณใบ้คุณผู้ชมหน่อย
ทุกคนเวลากินข้าวเนี่ย
ครับ
ต้องทำ
เฮ้ย
อ๋อตักข้าวนักบอลชื่อตักข้าวมีไหม ไม่มี
เวลากินข้าวเวลาออกไปร้านอาหาร
หาที่จอดรถ
ก็แล้วแต่
ไม่แล้วผมแต่เวลาผมไปกับคุณคุณไม่เคยทำนะคุณหนีกลับก่อน
แต่นี่คือใบ ไม่รู้ไม่รู้
คุณหนีกลับก่อนอาริขอบคุณเชียร์ไทยครับ Sport Fan Companion Platform นั่นเองนะครับเสียงมา
สวัสดีครับ
เย้
กูแม่งบ้าไซเคิล
รายชื่อมาแล้วไลฟ์เสร็จแล้วก็เดี๋ยวนั่งทำแผนผังแล้วก็เข้าห้องพากย์แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันในห้องพากย์นะจ๊ะ และนี่คือบรรยากาศสดๆที่สิงห์สเตเดียมนะครับกับไทยลีกนัดปิดฤดูกาลทางททบห้า เอช ดี วัน ของเรานะครับ
ครับสามคนครับชินภัทรลีออกบริเนอร์เอนริเก้ธนศักดิ์ศรีใสครับตรงกลางสี่คนครับวสันต์โฮมแสนโชจีฮุนพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลกัปตันทีมนะฮะสนุกรานถิ่นจอม
แล้วจุดโทษครับชัดเจนครับนี่ครับส่งสัญญาณว่าโดนไปที่แขนซ้ายของวสันต์
โอ้
หอมแสนแล้วเป็นจุดโทษของสมุทรปราการซิตี้ครับแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับกลางประตูครับบรอสทาเดลี่ประตูที่ยี่สิบห้าในไทยลีกเขาทำได้ครับแล้วเปิดโค้งกลับเข้าไปจังหวะนี้เอ้าเลี้ยไม่ขาดแล้วด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหชนกันตามไปนี้เรียบร้อยครับแต่ประตูตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งมาครับ จังหวะลูกนี้นี่เป็นทีเด็ดเลยครับและเป็นตัวสำรองอย่างชนพัฒน์พุ่มแก้วประตูที่หกในฤดูกาลนี้ครับหนึ่งต่อหนึ่ง
โอ้สุดๆไปเลยครับแล้วนี่น่าจะหมดครึ่งแรกไปเลยครับคุณสุภชัยครับ
ก็เป็นแอคชั่นสุดท้ายในครึ่งเวลาแรกนะครับ แล้วชิปมาตรงนี้บิวโรซิมาลงแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหทีเด็ดครับประตูที่สิบแปดในฤดูกาลนี้ของกองหน้าวัยสามสิบหกปีบิลโรซิมา แล้วที่สนามของเราครับสิงห์สเตเดียมก็จบเหมือนกันครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งครับความมันของไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานะครับจบลงตรงนี้ครับวันนี้ผมสุภชัยอนุมาตคุณสุรชัยวงศ์บัวขาวและทีมงานต้องลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียบร้อยเสร็จงานแล้วไทยลีกปิดฤดูกาลแล้วนะจ๊ะก็เป็นสุพรรณรอดชนะสุโขทัยได้ หนึ่งศูนย์ เกมสุดท้ายรอดตกชั้นหวุดหวิดทำให้ระยองตราดแล้วก็สุโขทัยตกชั้นไปที่ ทีสองไทยลีกสองนะโอ้สนุกมากส่วนเกมที่เจ๊ภาคก็สิงห์เชียงรายชนะสมุทรปราการไป สองหนึ่ง นะ เรียบร้อยไป
กลับแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณนะ
ครับพี่ต้าสวัสดี
ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณค่ะ
เจ๊ดำใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันเอาอีกแล้วเหรอโอ้โห
เรโน่เลยครับพี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก เสร็จงานเรียบร้อยไทยลีกฤดูกาลนี้กับทีมงานของคุณสุรชัยวงศ์บัวขาว อ่ะไม่คุยกับกล้องเลยเหรอหาของกินอีกแล้ว
สองเดือนกว่านะฮะที่เราพากบอลกันตกแล้ว
เออ
ห้าวันต่อหนึ่งอาทิตย์สุดท้ายก็มาถึงเกมสุดท้าย
อ่าขอโทษนะครับจากคิมลูกหนังมาด้วยครับ
ในเรื่องของ
แทรกหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
เอาเหรอเอาไม่ได้เหรอโทษที
นี่นิสัยเรานี่เรียวๆเนี่ย
เอาไม่เลียวเหรอไม่เลียวเหรอ
มันเลี้ยวไป
เอาไม่ชอบความเลียวเหรอก็ก็มาสิมามาสิมาสิเออ
มัน เออถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกง
ต้องบอกว่ามันจบลงไปแล้วสำหรับไทยลีกฤดูกาลที่ทรหดเหลือเกินอย่างที่บอกไปตอนภาพเมื่อกี้ไทยลีกซีซั่นนี้เนี่ยเริ่มวันแรกเมื่อวาเลนไทน์ปีที่แล้วนะกินเวลาไปปีกว่าปีกับเกือบสามเดือนเนี่ย
เออ อ่า อืม
ที่นักเตะต้องลงเล่นกัน
ปีปีปีกว่าเลยใช้คำนี้ได้เลยอ่ะ
ปีกว่าใช้คำว่าปีกว่าก็จบไปแล้วสำหรับไทยลีกก็แชมป์ก็สุดท้ายเป็น
เออ
บี จี ที่สุดท้ายก็ไม่ไร้พ่ายนะฮะมาโดนเมืองทอง
เรียบร้อยไป อืม
พิฆาตซาเกมสุดท้ายส่วนในเรื่องของอื่นๆเนี่ยสุพรรณบุรียอดเยี่ยมมากๆสุดท้ายแล้วพวกเขารอดตกชั้นด้วยกันใช้ฝีมือตัวเองด้วยไม่ต้องพึ่งคนอื่นพวกเขาเอาชนะสุโขทัยในบ้านได้ในที่สุด
เออ อืม รอดไป ใช่
แล้วก็ยินดีด้วยสำหรับชาวช้างศึกยุทธาถีทุกคนนะครับส่วนพวกเราสี่คนนะฮะจบจาก
ตกลงสุพรรณสุพรรณทองสงอยู่สุพรรณหรือเปล่า
ใช่อยู่สุพรรณครับ
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วธีรยุบรรหารล่ะอยู่ที่ไหน
เฮ้ย
อะไร อยู่เชียงราย วันนี้ไม่ได้ลงครับผมจำได้ผมจำได้
เออ คุณอย่าไปแกล้งเขาสิเออ
ผมจำได้ผมจำได้วันนี้ไม่
อุ้ย
นี่
ได้ลง
อุ้ย
คุณจะพูดอะไรคุณจะพูดอะไร
อุ้ยโทษทีของเขามีกล้องหน้าว่ะ
ผมจะบอกว่า สี่คนเราเนี่ยจบในเรื่องของลีกไปแล้วเรายังมีในเรื่องของฟุตบอลถ้วย
อ่า ว่าถ้วยนี่ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่
เป็นถ้วยเหมือนนมนมครกครับอะไรอะส่งอะไรมาให้ผมครับเนี่ยก็เดี๋ยวติดตามกันไปแล้วจะมีบอลรายการอื่นๆที่เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆว่า
อ๋อ ติดตามผ่านทางเซนฟุตบอล
ใช่
กูไม่รู้จะรำคาญตัวไหนก่อนเลยเนี่ย
นะยังไงขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามพวกเราทั้งสี่คนมา
เออ ฮะ ขอบคุณมาก
ตั้งแต่ต้นจนมาถึงทุกวันนี้ผิดพลาดประการใดจะเอาไปปรับตัว
ดีมาก
ทุกอย่างนะฮะ
เฉียบ
ไม่ไม่กล้องแคบดีกว่า
ดีท่านหน้าเฮ้ย
ไอ้ตัว ไอ้ตัวตัวนี้ตัวน่าหงุดหงิดเลยตัวนี้ เออเราดีนะ
เอาเราตัดลม
เออเอาคุณบนตุงคุณมีอะไรฝากไหมแฟนๆช่องเจ๊ดำ
โอ้กินเองแล้วพี่กู
ก็ฝากฝากนิดนึงแล้วกันนะครับว่าฤดูกาลนี้ถือว่ามันสุดๆนะครับฤดูกาลหน้าถ้าเกิดยังได้พากย์ต่อนะ
เออ
โอ้ยเป็นการเป็นงาน
รับรองเลยว่ามันแน่นอนนะโดยเฉพาะพี่ต้านี่ถือว่าเป็นหัวหน้าทีมที่พากย์มันสุดๆพี่เจดเจ๊ดำ
เออ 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 เออ
ผมโฟนยังไงก็ติดตามกันต่อในฤดูกาลหน้าด้วยแล้วกันนะครับถ้าได้พากย์ต่อนะ
จัดไปจัดไป จัดไปจัดไปได้อยู่แล้วดิระดับคุณเจษฎาคือลูกหนังแล้วคุณมีอะไรฝากแฟนช่องเจ๊ดำไหม
เออผมก็ถือว่าเจ๊ดำมาถูกทางแล้วนะครับ
อืม
ก็
ถูกทางนี่คืออะไรครับภาคบอลไทยหรือภาคเกมครับ
หมายถึงว่าทางที่เขาเป็นไง
นี
อ่าแม้ว่าเขาอาจจะโดน
่ นี่เขาเขาไม่เล่นนะเขาจริงอยู่เขาพูด
ถูกต้อง
บังบังบัง
ถึงพูดถึงน้องรัก
บังบังบัง
แม้แม้ แม้ว่าเขาจะโดนกลด่าว่าทำไมต้องเป็นเจ๊
เออ
เออทำไมต้องแบบหน้าตาอย่างนี้ทำไมเป็นเจ๊อะไรเงี้ยมันก็เป็น character ของเขา
อืมใช่ใช่ อืม
อ่าดังนั้นเนี่ยก็ติดตามพี่ต้าภาคบอลไทยกับโฟนด้วยนะครับ
อ้าวเฮ้ยไม่ไม่รวบตรงนี้ก่อนนะ
เอาเราด้วยเดี๋ยวเราสองคน
เออเอาเราสองคนด้วย
ก็ทั้งทีมเราทั้งทีมเรา
อ่า
ผมใช้ชื่อคำว่าของเราเป็นอ่าเป็นทีมอะไรดี ต้า
หืม
เซน ไซย่า
ถ้าเซน
อะไรวะ
ขั้วสี่กุมงสี่กุมารก็จบไปแล้วหรือแบบตจดฟอะไรก็ได้
ก็ไม่อยากจะไม่อยากจะเนื้อหาสาระแล้วไงมันเออ
จบไม่ลงไง
จบ
จบไม่ลง
เออ
ใช่ป่ะ
Fantastic Fantastic
เออ Fantastic Four
อ่า Fantastic Four
อ่าแล้วขอบคุณทีมสวัสดิการด้วยแม่
นะฮะ
แล้วแม่ต้องขอบคุณแม่แม่ด้วย
นะฮะ ขอบคุณแม่แม่ด้วยน่ารักกับเรามากของกินนี่ไม่ขาดเลยดูดิพี่โฟนยังกินอยู่เลยเดี๋ยวดูดิ
อร่อยมากครับ
เออของกินเยอะมาก
ที่นี่ดูแลอย่างดีขอบคุณสุดๆเลยนะครับ
ดีมากดีมาก ขอบคุณแม่แม่ด้วยขอบคุณพี่เป็ดด้วยพี่เป็ดก็ดูแลเรามาจนจบฤดูกาลนะอ่าวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมาเจ๊ดำนำพาปิดฤดูกาลไทยลีกนะจ๊ะก็ฝากติดตามเซนฟุตบอลฝากติดตามพี่ๆทุกคนด้วยแล้วก็เจ๊ดำอ่าคือลูกหนังด้วย
คือลูกหนังคือลูกหนัง คือลูกหนังคือลูกหนัง
ไปกดเยอะๆ
ใครที่ชอบวิเคราะห์ฟุตบอลก็ไปตามได้คือลูกหนังนี่เบอร์หนึ่งของประเทศแล้วตอนนี้
ไปก่อนไปก่อน
เออนะอ่าโอเควันนี้ไปแล้วไปแล้ว อีทเฮง แดง โอ้โห โอ้โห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  โอ้โหเออรู้แล้วลูกรู้แล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเออเออเออ แดงเป็นไงนะ อืมเออรู้แล้วเฮงโอ้มือขี้ฉามึงอ่ะเออเออรู้แล้วรู้แล้วเออรู้แล้วอ่าอ่าอ่ารู้แล้วรู้แล้วกินข้าวกินข้าวกินข้าวมามากินข้าวกินข้าว แดงเป็นไงลูกอืมอืมอ้าวเฮงมาเฮงมาเฮงเฮงก่อนเฮงก่อนอ่ะ โอ้เฮงลุย แดงมานี่ลูกนี่นะมาเดี๋ยวอ่ะ กินเลย เห็นไหม นี่หัวไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะดำๆไปโดนอะไรมา ได้ดูบอลไทยลีกป่ะบอลไทยลีกจบแล้วนะอ้าวเป็นไรอ่ะค่อยๆกินดิมานี่เฮงมานี่ เฮงมานี่เร็ว เฮงเร็วเนี่ยของเฮงอยู่นี่เออ อีทมานี่เร็ว มาเร็ว ไปไหนมา โอ้รู้แล้วลูก อีทมานี่เร็ว ได้ดูบอลไทยลีกป่ะ มานี่ก่อนเร็วอีทเรื่องเยอะมึงอ่ะมานี่เร็ว อ๋อเฮงจะเข้ากล้องเหรอลูกไปกินของหนูสิ อีทมานี่เร็ว อ่ะ ลุย เป็นไงได้ดูไทยลีกป่ะ สรุปสุโขทัยตกชั้นเว้ยแพ้สุพรรณทั้งนั้นอ่ะตราดกับระยองตกไปก่อนแล้วแล้วก็เป็นสุโขทัยโอเคไหม โอ้ก่อนลูกอือหือโอ้โหอะไรจะชวนเล่นเหรอลูกชวนเล่นลูกบอลเหรอลูก ฮะ โอ้โหดึกแล้วยังไม่นอนเหรอลูกหืม มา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 เล่นด้วยเล่นด้วยมา ปล่อยสิ ปล่อยสิจะได้เล่นด้วยไงเร็ว ปล่อยก่อนเร็ว ปล่อยก่อนเร็ว แล้วจะห่วงไว้ทำไมแล้วมาชวนเล่นทำไมเนี่ยฮะ หืม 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 นั่งลงก่อนลูกเก่งมากเก่งมากนั่งลงวัวนั่งลง โอ้โหโอ้โหเออรู้แล้วลูกรู้แล้วลูก เออเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อือหือหือหือ